มาสุงคาเมื่อในเขาวเขาเขาตยอ่อ,อนพี่น้องเขามาลูต้วยลิกไต้ไหนคะเนาะอันนี้เป็นปั๊บเฮนลิกไต้เจียวหมอไวค้ค่ะหลังกาวักตัวแม่ลิกไต้ก้าวาไก่กอบแต่ไม่เหนือก้อนข้าวาไข่แม่มันไปมางอมง่าวางูเลิดมาจู้โตเขต จ้าวาจ้างไปองอ่างจมตงจังซาวาแสงเงาสีเหลืองมาเพอแยวหย่องมีไพ่หองก้องมูตตาวาเต่าตีอยู่เก่าหิมคายท่าวาไถตั้มใหญ่ไว้สามมาหน้าว่าหนูมอจูจูจำจอก ป้าวาปาแหลลุยหากินเยอะผ้าวาพึงน้ำหวานยิงโหเฮิงฟ้าวาฟ้าตีอยู่ย้าขนอินมาวาม่โตก้ามีแสนหวีย่าวายุงกลางสุดมุ่งจังลอดย้าวายหันตีความต้านดูไว ล่าวาลิงใจเลยิ่งอ่อยมากว,าว,าว่าวหวนตรงซุปแคนนั่งหนุ่มหาวาหิงนั่งจิงหอยคอโวอาวาอ่างไอสั่งเสริมมา